เขามาหาบูจังแล้วค่ะ เขาอยู่กับบูจังเขาอยู่กับบูจังเขาอยู่กับบูจัง
โอเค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 ฟังด้วยนะคะผู้กำลัง เครื่องมีมีเครื่องปั่นไฟกี่อันน่ะ
เขาเขาเขา เขาเขาหลงไปแล้วค่ะเขาหลงไปแล้วนะเขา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 ไม่เห็นบูจังแล้ว
โอ้ ใช
ประตูเห
่
ลูเซียจะเปิดประตูไว้ให้
รอ
โอเค รอคุณ รอบูจัง ดักรอ
อยู่ตรงไหนกันน่ะ
เขามาเขามาเขามา
ว้าย ว้าย ลูเซีย the useless จริงๆ ช่วยใครไม่ได้เลย
มายะดูจอคุณลูเซียอยู่มั้ง
ใครใครก็ได้หาเครื่องปั่นไฟใหม่ให้หน่อยค่ะบูจังจะจูให้
ไม่ทันแล้วอ้าคุณลาปูฝากฝังด้วยนะคะ Let's go
จริงดิ
ลาปูฝากฝัง
ฝากฝังให้หาเครื่องปั่นไฟใช่ไหม
ใช่ ไม่รอด
อ๋
โอ้
แน่วิ่งไปโอ้โหย
อ มีคนบอกให้มายะกด spacebar รัวๆออกมายะไม่เคยโดนแขวนสองรอบไงมายะเลยไม่รู้
เยี่ยมมาก
อย่านะ อย่า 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 ไม่ว่ายังไง ห้าม ห้ามดาเม ดาเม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 
ไหนกันนะ มายะฝากฝังให้กระต่ายที่หลงทางเป็นคนดูแลเนี่ย
อย่า อย่าโยน อย่าโยนขวานใส่กัน ถ้ารักกันอย่าโยนขวานใส่กัน
ตอนนี้มายะดูจอคุณลูเซียอยู่นะคะทุกคน
อย่าทำ อย่าทำนูเนีย อย่าทำนูเนีย
ผู้ใครเป็นคนนี้พูดไม่อยากรู้จริงๆเลย
อีกสองเครื่อง
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ชีวิตคนไทยคนเราต้องมีความหวังต้องลบคุกคานเท่าไหร่ มันจะไปจบที่ตรงไหน
ช่วยช่วยฮิวคุณลาอ๋อคุณลาปูมี self-care แล้ว
ไม่หิวแล้วหงุดหงิด
หงุดหงิด
เอาแล้วคุณคุณ killer คุณคุณคุณจอมันโมโหแล้วนะคะ
ผู้ผิด
คนเราไม่หิวก็อยู่ได้
เอ
เอ
อ
อฟาดทีเดียวล้มอ่ะเคยเจอไหม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
คุณลาปู
ขอโทษค่ะ
ก็เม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 
ทำไมใจเต้นรัว
เขินละสิ
เอ้ย
เดี๋ยวมาดูกันว่าปูทำอะไรอยู่
นี่แน่ นี่แน่ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีซ่อมช้าจริงๆเลย โอ้โห ยืนแบบว่า jump scare มากแม่ ดูดูการยืนของเขานั่นนะคะ
เขายืนเฉยๆเหรอ
เขายืนเฉยๆแต่ว่ามันน่ากลัวมาก
โอ้โห มายะแต่ว่าเดี๋ยวกูขอปั่นไฟก่อน
ปั่นไฟ เด็กสามเครื่อง
โอเคมามายารอดแล้วอ่ะ
ปั่นปั่น
อ้าวยาวยาวเหรอ โอเค เดี๋ยวอย่าลืมเดินกลับมาที่เดิมนะ เดี๋ยวผู้เดินไปหา
ใจ เสียวเสียวสันหลังอะแย่ปั่นไฟทีไรเสียวสันหลังทุกทีเลย
เมื่อกี้คือเนียนมากอ่ะ อยู่ดีๆเขาก็ไม่เห็นปูอ่ะ เอาต้องเอาช็อตนี้ไปให้ทุกคนดูจริง
ไม่มีอะไรเนาะ
อ้าเขามาหาบูจังแล้วค่ะ
ว้าย
เขาอยู่กับบูจังเขาอยู่กับบูจังเขาอยู่กับบูจัง
โอเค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  ฟังด้วยนะคะปูกำลัง เครื่องมีมีเครื่องปั่นไฟกี่อันน่ะ
เขาเขาเขา เขาเขาหลงไปแล้วค่ะเขาหลงไปแล้วนะเขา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 ไม่เห็นบูจังแล้ว
โอ้ my gosh เขาเดินผ่านมา
ใครมา ช่วยปูด้วย ช่วยปูด้วย
โอ้ my gosh
ระวังตัวด้วยนะทุกคน
ทางตนโน ช่วยด้วย
โอ้ my god
โอ้ยตายอย่าเครื่องระเบิด
อย่าเพิ่งพัง
ช่วยด้วยจะเป็นขาหมูแล้ว ขาหมู
ไม่คุยกันเลยอ่ะ อันนี้คือใครอ่ะ
ช่วยด้วยข้าเป็นขาหมูไปแล
อันนี้คือบูจังเหรอ
บูจังเอ้งบูจังเองบู
ว
เย้บูจัง
จังเอง
มายา
อ่ะคุณคุณคุณนูเนียโดนแขวนแล้ว
โอ้ my gosh
เป็นขาหมูไปแล้ว